วันนี้จะพาไปดูชุมชนที่ตำบลมะขามนะครับ ซึ่งยังมีบ้านเรือนซึ่งเป็นลักษณะแบบเดิมนะครับ เก่าๆนะครับอยู่ ให้เห็นนะครับ ภาพนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ 17 เมษายน ปี 2566 นะครับ